สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จินดาชาแนล สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู แบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับที่เพาะไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ไม่หมดนะครับ แบบนี้เขายังมีเชื้อเขายังยังมีอยู่ไหมนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าสีมีสาม สามอย่างเลยนะครับ มีสีแดง แดงเข้ม แล้วก็จะออกเป็นสีเขียวๆนะครับ สองขวดนี้จะออกเป็นสีเขียวๆ บางขวดนะครับ ก็ยังเป็นสีขุ่นๆแบบนั้นนะครับ อันนั้นเชื้อน่าจะตายแล้วนะครับ สามขวดนั้นน่าจะตายแล้วนะครับ ที่เหลือแบบนี้น่าจะยังมียังมีเชื้ออยู่นะครับ ปีนี้ผมมาทำนาเองแล้วนะครับ บรรดาจุลินทรีย์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า กลุ่มของจุลินทรีย์กลุ่มของบาซิลลัสนะครับ ที่ผมคัดแยกหัวเชื้อเอาไว้นะครับ น่าจะได้ใช้ประโยชน์เขาได้แล้วนะครับ ที่ผ่านมาผมอยู่กรุงเทพนะครับ เวลาผมทำคลิป ก็ทำอยู่ในคอนโดนะครับ เวลาใช้ก็ใช้เพียงนิดเดียว เพราะว่ามีแปลงปลูกแค่นิดเดียวนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ผมกลับลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะได้ใช้ประโยชน์จากพวกเขาเหล่านี้เต็มที่เลยนะครับ เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ เหตุเพราะว่าผมตั้งใจที่จะทำนาแล้วก็ทำนาลดต้นทุนนะครับ ต้นทุนที่สำคัญในนั้นก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับ การที่เราจะทำนาธรรมชาตินะครับ จะเป็นนาอินทรีย์หรือจะว่านาอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็คือจะลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ก็ต้องใช้บรรดาจุลินทรีย์เหล่านี้มาช่วยในการจัดการนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จัดเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของผมนะครับ แล้วก็ยังมีจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมยังไม่มีนะครับ เช่นจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่าจุลินทรีย์จาปลวกนะครับ ซึ่งผมค่อยมาดูโอกาสและช่องทางที่เหมาะสมนะครับในการทำนะครับ แต่ขณะที่ทำคลิปอยู่นี้นะครับ คือเดือนกุมภานะครับยังยังยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะว่า ยังอยู่ในสภาวะที่แห้งแล้งนะครับ ต้องรอให้ต้นฝนก่อนนะครับ ค่อยมาจัดการอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มา เปรยๆให้เพื่อนๆได้ฟังว่าผมกลับมาทำนาแล้วนะครับ บรรดากลุ่มจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับคงคงได้ใช้ประโยชน์เต็มที่แล้วนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือบรรดา น้ำหมักหรือว่าน้ำเอนไซม์ที่หมักไว้บริโภคนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ว่าตัวเอนไซม์ที่หมักไว้บริโภคอยู่กรุงเทพผมยังหาวิธีที่จะนำกลับมา ต่างจังหวัดไม่ได้เลยนะครับ ไว้โอกาสที่เหมาะสมผมค่อยนำกลับมานะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็พาเพื่อนๆมาดูแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสม ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งและดูเรื่อยๆนะครับ การนำจุลินทรีย์มาใช้นับจากบัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมกลับอย่างที่บอกว่าผมกลับมาอยู่บ้านแล้วมาทำนาแล้วนะครับ ก็คงได้ใช้ในแง่ของการเกษตร มากขึ้น นะครับ มันจะใช้ดีใช้ได้ผล มากน้อยแค่ไหน นะครับ ปีนี้ ผมได้มาทดลองใช้เองแล้วนะครับ ได้มาจัดการเองแล้วก็ได้มาทำเอง และได้ใช้พวกเขาอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้นะครับ ผลจะออกมาเป็นแบบไหน ฝากเพื่อนๆรอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้ ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ